สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ เจ็ดหนึ่งสอง นะครับนะ เจ็ดร้อยสิบสอง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากเข้าสุด กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามานะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิปเข้าไปแอดไลน์ ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะครับ ดูให้ชอบก่อนถูกใจก็ถามไถ่ราคามานะครับ ขออนุญาตพร้อมโอนนะพี่ๆนะ ไม่ขออนุญาตรับจองนะไม่มีเก็บปลายทางนะพี่ๆนะก็มี พี่ๆถามมาเป็นพักๆอยู่นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ บอก ไว้หลาย อี พี แล้วนะครับนะว่า เอาแบบ พร้อมโอนนะพี่ๆนะผมไม่ได้ทำเรื่องเก็บปลายทางนะเพราะว่า ก็รู้สึกจะยุ่งยากนะผมว่านะครับนะ ก็ไม่เข้าใจระบบด้วยเรื่องเก็บปลายทางเลยก็เลยไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะครับนะ ก็ดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไถ่ราคามาประมาณนี้นะครับนะเอาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ วันนี้เราเริ่มกันกับเอ่อน่าจะเป็นสายเครื่องรางนะพี่ๆนะ เป็นมีดหมอนะครับนะ มีดหมอไม่ทราบเกจินะพี่ๆนะ คือจะเป็นด้ามนะครับนะแล้วก็ในด้ามจะมียันนะครับ แต่ตัวเนี้ยน่าจะเป็นปอกปากกานะ นะครับนะ เนี่ย น่าจะเป็นมีดหมอนะพี่ๆนะ แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับนะเนี่ยดูประมาณนี้นะพี่ๆนะ เนี่ย เนี่ยดูใกล้ๆนะครับเป็นยัน เป็นมีดนะครับมีดมียันนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วก็ ทำ เนี่ย เข้า เข้าด้ามปากกานะครับนะเป็นเป็น น่าจะเป็นด้ามปากกานะครับนะนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ไม่ทราบที่นะครับนะ ก็มีดก็จะเป็น มียันนะครับนะ เนี่ยมียันประมาณนี้แล้วก็ เป็นด้ามปากกาเนี่ยด้ามประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาตอกอะไรนะน่าจะเป็น เป็นยี่ห้อหรือเปล่านะหรือว่าเป็น อะไรก็ไม่ทราบนะครับนะนี่ เป็นมีดหมอด้ามปากกานะครับนะ เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนะนี่ ผมก็ถามเจ้าของนะว่ามีมีปอก อันนี้หรือเปล่านะก็บอก ไม่รู้ นะครับนะ ไม่รู้เขาคือคือเขาไม่มีนะครับนะ ไม่รู้เดิมทีมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาไม่มีเขาว่างั้นนะครับนะก็ได้มาแบบนี้นะพี่ๆนะ อ่าโอเคผ่านไปครับผมชิ้นแรกนะครับ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนะ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์คอตึงนะหรือว่าพิมพ์ดี พิมพ์ที่สี่นั่นเองนะครับนะคือพิมพ์ท้ายนะครับนะ ก็คือเนี่ย บล็อกจะแตกนะครับนะ บล็อกหน้าแตกก็คือน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นบล็อกที่ท้ายแล้วนะครับคือปั๊มไปนะครับด้านหน้าบล็อกแตกก็เลยน่าจะมีการแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับนะ เนี่ยเป็นพิมพ์คอตึงนะเขาเรียกเขาน่าจะเรียกว่าพิมพ์คอตึงนะพี่ๆนะ เนี่ย ลักษณะนะครับนะ เนี่ยคอตึงนะครับนะ เนี่ย เนี่ย พิมพ์ดีหรือพิมพ์ที่สี่นั่นแหละนะครับนะ เนี่ยฮะ ดูว่า นี่ฮะ ด้านข้างนะพี่ๆนะ นี่ชัดไหมพี่ๆเนี่ยวันนี้มาดึกหน่อยแล้วพี่ๆนะ นะครับ นี่ด้านข้างนะพี่ๆนะ นี่ด้านข้าง นี่ด้านหลังนะพี่ๆนะ ก็จะมีแต่งตะไบนะครับนะเนี่ย คือตรงนี้จะแตกแล้วเป็นบล็อกเส้นท้ายนะบล็อกเริ่มแตกนะครับนะ เนี่ย <coughs> อืม <coughs> เนี่ยครับประมาณนี้นะครับนะ ก็ ฟังจากเสียงก็จะเริ่มแผลบนะพี่นะก็ ก็ไม่สบายนะช่วงนี้ ฝนตกมั่งอะไรมั่งนะอากาศเปลี่ยนแปลงก็ เป็นไอนะ เป็นไข้แทบทั้งบ้านแล้วนะครับนะ นี่ครับ ไม่ได้พักผ่อนนะครับนะ ก็อาจจะ นั่นหน่อย นะครับใต้ฐานมีจานนะพี่ๆนะ <coughs> เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะเจ็บคอนะพี่ๆนะ ไม่สบาย นี่ประมาณนี้นะครับนะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัด หนองโพนะครับนะพิมพ์ที่สี่นะเขาเรียกว่าพิมพ์ดีพิมพ์คอตึงนั่นเองนะครับนะ เนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะครับนะอ่าโอเค ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหล่อหลวงพ่อชูวัดนาคปกนะครับนะ ก็จะองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ยันนูนนะครับนะก็จะมีสอง สอง สองพิมพ์นะก็คือพิมพ์ยันนูนกับยันจมนะครับนะพิมพ์นี้เป็นยันนูนนะครับนะ เนื้อผมว่าน่าจะเป็นเนื้อออกโซนสำริดนะครับนะ เนี่ยตะไบเดิมนะครับนะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับนะเพราะว่ามีคราบเงินเงินอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่หลักๆก็ไม่ไม่งั้นก็น่าจะเป็นเนื้อเนื้อสำริดนะพี่ๆนะนี่ฮะดูฮะ นี่ฮะดูฮะ สำริดเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆนะได้มาแบบนี้นะครับนะ นี่ฮะ ใต้ฐานก็จะตะไบนะครับนะเป็นช่อตะไบเดิมนะพี่ๆนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับนะ นี่ขอบข้างนะครับนะ นี่ขอบข้างประมาณนี้นะครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนูน นะครับ <coughs> เนี่ยฮะ ยันจะเป็นนูนนะครับนะคือปั้นเป็นขดลวดนะครับ เป็นยันนูน แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็คือยันจมก็คือยันจะ จมลึกลงไปในเนื้อพิมพ์ผ้าเลยนะครับนะ ก็จะมีลักษณ์สองลักษณะประมาณนี้นะครับนะอ่ะโอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆนะ นี่ฮะองค์นี้ เนื้อจัดดีนะครับนะมีตะเข็บ ก่อนเนื้อค่อนข้างจัดนะครับเก่านะครับนะบางคนเขาเรียกว่าเนื้อโซนแบบ เป็นตามุ้งนะครับนะเขาว่าบาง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 เซียนเขาก็ว่าเนื้อแบบเนี้ยเล่นง่ายนะเขาว่าอย่างนั้นครับเนื้อเก่าถึงยุค เนื้อจะเป็นใหญ่ๆนะเขาเรียกว่าเนื้อจะเป็นใหญ่ๆนะ ลักษณะเนื้อจะเป็นใหญ่ๆเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะเป็นคล้ายๆตามุ้งนะครับนะ ดูนะพี่ๆนะนี่ เนี่ยดูฮะ เนี่ยขี้ตานะครับนะที่มาของคำว่าขี้ตา เนี่ยพี่ๆเห็นไหม ไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเนื้อจะเป็นใหญ่ๆเลยนะครับนะ เห็นไหมพี่ๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยจะเป็นใหญ่ๆนะพี่ๆนะ เนี่ยเห็นไหม ให้ให้ดูตรงเนี้ยเป็นทั้งองค์นะพี่นะแทบทั้งองค์เลยครับนี่ในตรงเนี้ย เนี่ยดูฮะ เนี่ย เอ๊ะไม่รู้พี่เห็นหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะเขาเรียกว่าเนื้อเป็นใหญ่ๆนะครับนะเดี๋ยวผมลองเอากล้องนี้ซูมให้พี่ดูแล้วกัน ให้ดูเนื้อว่าผิวเนื้อมันเป็นใหญ่ๆเป็นประมาณไหนนะครับนะผมว่าน่าจะประมาณนี้นะที่เขากล่าวมานะครับนะ ใช้กล้องซูมนี่ไม่รู้ชัดหรือเปล่า เนี่ย เออ เห็นเนื้อเป็นใหญ่ๆไหมพี่พี่ เออเหมือนเดิมมั้งนะครับพี่ๆนะ นะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราซูมให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะนะ เนื้อเป็นใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อโซน บาง ท่านนะครับ ผู้รู้บางท่านเขาว่าเนื้อจะโซนเป็นใหญ่ๆเนี่ยเขาว่าค่อนข้างจะดูง่ายนะครับนะ ดูง่ายยังไงนะพี่ๆดูเอานะ ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาจำจำฟังเข้ามาเนี่ยมาซูมดูใกล้ๆพี่ๆเห็นไหม เนี่ย เนื้อมะเนื้อพระนะครับน่าจะเป็นใหญ่ๆคล้ายๆแบบเป็นใหญ่ๆนะครับ ไม่เชิงจะเป็นลายมุ้งหรอกพี่ๆในเนื้อพระมันจะเป็นใหญ่ๆนะเขาว่ากันอย่างนั้นเนี่ย เนี่ยพี่ๆเห็นไหมนี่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 เห็นไหม เนื้อจะเป็นใหญ่ๆลักษณะการเป็นใหญ่ๆผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าเป็นเนื้อโซนที่ว่า เนี่ยดูง่ายเห็นไหมพี่ เนี่ย เห็นไหมพี่พี่ หรือว่าซูมเยอะไปก็ไม่แน่ใจ เนี่ย ซูมเยอะเนื้อเอ้ย อาจจะอาจจะสั่นนะ เนี่ยมาดูนะพี่ๆนะผมให้ดูว่าลักษณะ ผมเข้าใจนะ ว่าน่าจะประมาณนี้พี่ๆเห็นไหม เนื้อจะเป็นใหญ่ๆพี่ๆเห็นไหมลองดูสังเกตเนื้อตรงตรงผิวที่เปิดนะเห็นไหม เนื้อมันจะเป็นเส้นๆใหญ่ๆนะเออนี่ประมาณนี้นะพี่นะเขาว่าบางบางบาง บางเซียนนะบางคนเขาว่าเนื้อประมาณนี้เป็นเนื้อที่โซนดูง่ายเขาว่าอย่างนั้น นะผมก็ว่าตามเขานะพี่ๆนะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนื้อจะเป็นใหญ่ๆทั้งองค์นะครับนะ นะครับนะ เนี่ยดูเห็นไหม มันจะเป็นใหญ่ๆนะพี่ๆนะเออ เนี่ยแหละลักษณะผมเข้าใจว่าที่เขาที่เขาพูดมาที่เขากล่าวมา น่าจะเนื้อโซนประมาณนี้นะครับนะเนื้อจะเป็นใหญ่ๆเอาโอเคประมาณนี้แล้วกันนะพี่ๆนะให้ดูเนื้อนะครับนะอย่างที่พูดที่กล่าวนะว่าน่าจะประมาณนี้องค์พระมีตะเข็บข้างนะพี่ๆนะเขาเรียกว่าบล็อกประกบแม่พิมพ์นะครับนะตะเข็บข้างนี่ จะเห็นเรือๆลางๆอยู่นะ เนี่ยรอยตะเข็บนี่พี่ๆเห็นไหม นะครับพระพิมพ์ขี้ตานี่จะเป็นพิมพ์ มีแม่พิมพ์ประกบหน้าประกบข้างนะเรียกว่าซ้ายขวานะครับนะนี่แล้วเขาจะเทหยอดนะครับนะ เนี่ยเทหยอดลงนะครับนะก็กระบวยโลหะเทอะไรเนี่ย ปากก็ตรงปากเบ้านะครับนะปากเบ้า ทุบนะครับนะเบ้า ชนวนนะครับนะก็หยอดลงมาเนี่ยโลหะก็จะไหลลงเนี่ยนะครับนะพอไหลมาก็จะปุ่มตะป่ำเห็นไหม ช่างก็จะตาใบทีหลังนะครับนะ เนี่ย รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะ นี่ฮะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็น หลวงพ่อโตนะครับนะพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเกจิท่านใดนะ เป็นพิมพ์บางกระทิงนะครับนะ ผมดู จะใช่เขาเรียกว่าผงกระดูกผีวัดโพหรือเปล่านะครับนะ นะครับนะไม่แน่ใจนะพี่ๆนะแต่ว่าเนื้อพระนี่เป็นมวลสารนะเนื้อผงพุทธคุณแล้วมีมวลสารมิตรขาวๆนะ นะผมดูจะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่เออเขาเรียกว่า ผงกระดูกผีวัดโพพิมพ์หลวงพ่อโตบางกระทิงหรือเปล่านะครับนะ นะครับนะนี่ประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ย เนี่ยดูเนื้อหานะพี่นะ เนี่ยเนื้อผงนะครับนะ เนี่ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับส่องดูในเนื้อนี่ก็จะมีประมาณเม็ดขาวๆอยู่นะพี่ๆนะ เนี่ยผมส่องดูอ่ะ เนี่ยมีเม็ดมวลสารอยู่เรียกได้ว่ามีเป็นผงพุทธคุณหรือประมาณนี้นะครับนะ เนี่ยก็มีเม็ดขาวๆอยู่นะครับเนาะเขาว่าผงกระดูกกระดูกผีวัดโพเนี่ยถ้าเราส่องไปเนี่ย จะมีเม็ดขาวๆนะก็คือเป็นผงเป็นเป็นเม็ดกระดูกคนเนี่ยกระดูกผีเนี่ยที่ เป็นอัฐิคนนี่แหละนะครับนะเขานำมาเป็นมวลสารองค์พระนะครับนะมากดพิมพ์พระ เขาก็เลยเป็นที่มาของคำว่าพระผงกระดูกผีวัดโพนั่นเองนะครับนะเป็นเป็นสายพลายนะสาย สายอาถรรพ์นะครับสายของขลังนะครับประมาณนั้นนะครับนะนี่ฮะ อ่ะโอเคผ่านไปครับองค์ต่อมาครับเป็น เตารีด หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดนะพี่ๆนะองค์นี้ เนื้อจัดมากนะครับนะเรียกว่าเนื้อจัดมากนะครับนะแล้วจมูกโด่งนะพี่ๆลองดูนะ จมูกอะไรประมาณแบบจมูกฝรั่งเลยนะโด่งๆนะครับนี่พี่ๆเห็นไหม เนี่ยดูอย่างเงี้ยดูข้างๆแต่ว่าผ้าค่อนข้างจะตะไบแล้ว หลังจะค่อนข้างจะมีความหนานิดน้อยๆหน่อยนะครับนะเพราะว่า อาจจะด้วยตะไบด้วยหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวกับตอนเทพิมพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะเนี่ยแต่ว่าเนื้อจัดมากนะครับนะ แล้วองค์พระน่ะคมมากเลยดูบัวนะพี่ๆนะลองสังเกตบัวนะดูบัวนะครับนะดูไกลยังเห็นเลยว่าคมชัดนะครับนะสังกติ ยิ่งจมูกเนี่ยหันข้างเนี่ยพี่ๆเห็นเลยนะครับนะว่าคมเลยนะครับนะดูแล้วพี่ๆนะเนื้อจัดมากนะครับนะนี่ฮะ หลวงปู่ทวดนะครับนะเห็นไหมด้านข้างนี่ ตรงเนี้ยจะ แหงนนิดนึงนะครับนะคล้ายๆหัวเรือนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนี่มีอันนิดนึงน่าขึ้นนะดูเนื้อหาจัดมากนะพี่ๆนะ นี่ฮะ เนี่ยผมผมให้ดูพี่ๆดูว่าเนื้อจัด เนื้อค่อนข้างจัดนะครับนะนี่จมูกโด่งเป็นแบบจมูกฝรั่งเลยนะครับนะดูฮะ เนื้อนี่สุดจัดจริงๆนะครับนะดูฮะเนี่ย คราบสนิมคราบซาโลหะเก่าเลยนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะ เนื้อค่อนข้างจัดเลยนะครับนะดูฮะ บัวเป็นเหลี่ยมเลยนะครับนะตรงนี้ดูฮะ ลักษณะบัวเนื้อจัดๆนะเห็นไหมพี่ๆนี่นี่ผมแช่กล้องให้ดูนะมีคราบซาสนิมคราบอะไรพวกเนี้ยแล้วโลหะนี่เก่าปึกเลยนะครับนะดูฮะ โลหะ จัดจริงๆนะครับนะ ขอบข้างมีตะไบนะครับนะ เนี่ยขอบข้างตะไบดูเนื้อโลหะมีคราบสนิมคราบซานะพี่ๆนะ เก่ามากนะครับนะนี่ดูฮะ ขอบตะไบนะครับนะด้านด้านหลังก็จะตะไบนะครับนะเนี่ย เนื้อจัดจริงๆนะพี่ๆนะเนี่ยดูฮะ นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดนะครับนะนี่ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ปีศูนย์ห้านะครับนะ เนี่ยเนื้อจัดมากนะครับนะ เนื้อจัดจริงๆนะครับนะองค์นี้ เนี่ยดูดูแล้วพี่ๆนะเนื้อว่าวันเนื้อนี่จัดจริงๆเนี่ยผมส่องให้ดูอีกทีนึงเนี่ยพี่ๆเห็นไหม เนี่ยเนื้อปึกเลยเรียกว่าเนื้อปึกเลยนะครับนะนี่ เนี่ยดูครับบัว เป็นเหลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนะเนื้อจัดมากนะครับนะเอาโอเคประมาณนี้แล้วกันนะพี่ๆนะ ผ่านไปครับมาองค์ต่อไปครับ เป็นวัดพลับนะครับนะองค์นี้สังฆราชสุไก่เถื่อนนะครับนะพระอาจารย์ของสมเด็จโตนะ ท่านเป็นคนสร้างก็คือ เขาเรียกว่าต้นฉบับนะครับนะองค์ปฐมของเนื้อพระสมเด็จเลยนะครับนะวัดพลับนะครับสังฆราชสุไก่เถื่อนนะครับนะ เนี่ยดูฮะ องค์นี้สภาพใช้มาหน่อยนะพี่ๆนะผิวอยากเปิดนิดนึงนะครับนะเม็ดดำเม็ดแดงนะครับนะนี่ ต้นฉบับสูตรการสร้างพระเนื้อผงเลยนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ เป็นพิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์สมาธินะเออพิมพ์สมาธินะครับนะ เนี่ย พระสภาพช้อยหน่อยใช้หน่อยนะครับนะเข้าใจว่าพระน่าจะเลี่ยมใช้มานะครับนะนี่มีคราบเหงื่อคราบตะการพวกนี้นะครับนะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหม เนื้อปึกเลยนะครับนะเนื้อสมเด็จดีๆนี่แหละพี่นะเพราะว่าเป็นเป็นต้นฉบับของเนื้อสมเด็จเลยนะครับนะเนี่ยฮะ สมาธิวัดพลับนะเขาเรียกว่าสมาธินะครับนะพิมพ์สมาธินะครับนะ เนี่ยมวลสารนะเห็นไหมมวลสารสมเด็จนี่เลยนะครับนะ นะเพราะว่าเป็นสูตรสมเด็จนะครับนะ เนี่ยต้นฉบับของเนื้อสมเด็จเลยนะครับนะนี่ สวยครับเนื้อจัดจ้านนะครับนะ นี่ฮะ เอาดูอีกทีนะพี่ๆนะนี่เนื้อ เนี่ยฮะ วัดพลับพิมพ์สมาธินะครับนะ เนี่ยส่วนตัวผมผมดูน่าจะเป็นสมาธินะพี่ๆนะ นี่ฮะ สภาพใช้นิดนึงนะครับนะแต่ไม่มีหักกระเทาะนะกระเทาะตรงนี้อาจจะบินนิดนึงนะครับนะเออนี่ ตรงนี้แต่ว่าไม่มีหักชำรุดนะครับนะ นี่ฮะ นะครับวัดพลับพิมพ์ สมาธินะครับนะอ้าวโอเคผ่านไปมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะครับนะนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเหรียญอะไรพี่ๆนะ เนี่ยฮะ ยังสวยคมมากเลยนะพี่นะดูฮะ นี่ฮะ ดูฮะ เนี่ย คมๆเลยนะพี่ๆนะ เนี่ยดูฮะ เนี่ยดูฮะพี่ๆคม เนี่ย เอ๊ะ ไม่รู้พี่ดู เนี่ย เนี่ยพี่ๆเห็นไหม พอดีผมไม่ได้ปัดฝุ่นปัดอะไรนะพี่ๆนะ ได้มาแบบนี้นะครับนะนี่ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะครับนะ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง จะเป็นผดนิดนึงนะพี่ๆนะนั่นจะเป็นบล็อกผดผดบล็อกท้ายนะครับนะ บล็อกบล็อกอาจจะเกิดการชำรุดนะครับนะสนิมกินอะไรประมาณนั้นนะครับนะ เวลามาปั๊มอีกทีนึงก็ เขาเรียกว่า เกิดผดนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ นี่ลืมปัดนะพี่ๆนะเนี่ยพื้นคมๆเลยนะพี่นะ เนี่ยจริงๆองค์เนี้ยค่อนข้างคมนะครับนะ เนี่ยฮะ อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะพี่ๆนะ วันนี้ก็มาแบบ ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับนะวันนี้ ก็วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจบนะฮะที่กดไลค์กดแชร์ให้ นะครับ เป็นกำลังใจนะครับและ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับนะไว้โอกาสหน้ามาพบจะเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้ามาพบจะเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ